สวัสดีครับเพื่อนๆในคลิปนี้มาแนะนำวิธีการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้ากันนะครับถึงแม้ว่าปีนี้เพื่อนๆอาจจะลงทะเบียนไม่ทันนะครับแต่ปีหน้าน่าจะทันนะครับสำหรับในขั้นตอนแรกนะครับให้เพื่อนๆติดตั้งแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Smart Vote นะครับติดตั้งแอปพลิเคชันเสร็จแล้วนะครับเราก็มาเปิดแอปพลิเคชันกันเลยครับเปิดแอปพลิเคชันขึ้นมานะครับให้เพื่อนๆเลือกที่คำว่าเลือกตั้งสสเลือกตรงนี้กันเข้าไปนะครับหัวข้อถัดมานะครับให้เลือกตรวจสอบสิทธิ์และลงทะเบียนเลือกตั้งนะครับผมเลือกตรงนี้กันเข้าไปครับและในหัวข้อถัดมานะครับให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลส่วนบุคคลกันให้เรียบร้อยนะครับชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดหมายเลขบัตรประชาชนแล้วก็รหัสหลังบัตรประชาชนนะครับแล้วก็กรอกรหัสประจำบ้านนะครับรหัสประจำบ้านให้เพื่อนๆหยิบหมายถึงสำเนาทะเบียนบ้านขึ้นมานะครับเพื่อนๆจะเห็นคำว่ารหัสประจำบ้านนะครับให้เรากรอกหมายเลขตัวนั้นเข้าไปนะครับและต่อจากนั้นให้เพื่อนๆแตะที่คำว่าตรวจสอบข้อมูลกันได้เลยครับและต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆแตะเลือกนะครับตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเลือกจังหวัดนะครับเพื่อนๆอยู่จังหวัดไหนนะครับก็เลือกจังหวัดนั้นนะครับผมสำหรับตัวผมนะครับอยู่ในเขตชลบุรีนะครับผมก็จะเลือกจังหวัดชลบุรีนะครับและต่อจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆเลือกสถานที่ที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับเราจะได้สะดวกในการเดินทางไปเลือกตั้งล่วงหน้ากันนั่นเองนะครับเพื่อนๆอยู่ใกล้ตรงไหนนะครับก็แตะเลือกตรงนั้นกันเข้าไปได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็กดที่บันทึกข้อมูลนะครับต่อจากนั้นก็กดยืนยันได้เลยครับโอเคเพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการลงทะเบียนเลือกตั้งล่วงหน้านะครับพอถึงวันที่เลือกตั้งนะครับเพื่อนๆก็พกบัตรประชาชน1ใบนะครับแล้วก็ไปตรวจสอบสิทธิ์แล้วก็ทำการเลือกตั้งกันได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้น่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์คลิปนี้ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ